สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการ ตรวจผิวหนัง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผิวหนังที่ มีปัญหาเรื่องโรค เชื้อราในแมว ซึ่งแมวตัวนี้ได้รับมาจาก ฟาร์ม ซึ่งฟาร์มก็จะเป็นสถานที่ที่ เพาะเลี้ยงลูกแมวหรือว่าบีด แมวออกมาเพื่อที่จะ จำหน่าย ให้กับคนที่สนใจ ซึ่งแมวตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ สกอตติช ก็จะมีนิสัยที่น่ารัก แล้วก็ เป็นตัวที่ อายุอยู่ในช่วงประมาณสองเดือน เริ่ม ทำวัคซีนเข็มแรก ซึ่งตัวนี้ก็มาที่อันยองเพื่อที่จะฉีดวัคซีน แต่ว่า พอมาก็เจอปัญหาว่าขนร่วงตอนแรกคราวนี้ ก็ให้ยา ถ่ายพยาธิลำไส้ไปกินก่อนตาม step ครั้งแรก แล้วก็มาสังเกตอาการดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็สิ่งที่ เจอก็คือเรื่องของขนร่วงเป็นแบบหย่อมๆ แล้วก็หลุดร่วงออกในปริมาณเยอะ เจ้าของก็เลยอยากจะตรวจ ผิวหนังกับคุณหมอ คราวนี้คุณหมอสงสัยว่าเป็นเชื้อราตั้งแต่ตอนแรก คราวนี้การที่เป็นเชื้อรามันก็จะมีขั้นตอนการกินยา สิ่งที่ดีที่สุดในการกินยารักษาเชื้อรานี่ควรที่จะรู้แน่ชัดว่า ตัวนี้มีสปอร์หนาแน่นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ายากับแมวเด็กก็อาจจะ หนึ่งแหละป้อนยาก สองเรื่องของยาก็จะมีเรื่องของการแบบ มียาร่วมด้วยกินร่วมกับยารักษาเชื้อรา อย่างต่ำๆก็ หนึ่งถึงสอง ตัว ก็คือเพื่อที่จะให้ขนน้องขึ้นด้วย แล้วก็เพื่อจะบำรุงรักษาร่างกายด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ step การตรวจ เชื้อราแล้วก็ให้ยา step การรักษาของอันยองเป็นอย่างไรเดี๋ยว ตัวนี้ตอนนี้เขาโตแล้วแล้วก็สวยแล้วนะ แต่ว่าเราสรุปมาว่า เราจะเอามาสรุปว่าคลิปนี้มาสรุปกันว่าการรักษาเชื้อราใช้อะไร สูตรไหนของอันยองถึงทำให้ขนน้องเขาสลวยสวยเก๋ เดี๋ยวให้คุณหมอปาม เหมือนกับอธิบายให้คนที่รักแมวหรือว่าคนที่เจอปัญหา เรื่องของเชื้อราในแมวแล้วกันนะคะ เชิญคุณหมอปาม อธิบายได้เลยค่ะ
ค่ะก็หลักสำคัญนะคะก็พาสัตว์เลี้ยงมาตรวจกับคุณหมอนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าเขา ติดเชื้ออะไรที่ผิวหนังแล้วก็ให้ยาได้ถูกต้องนะคะสำหรับคนนี้ตรวจพบว่าเป็นเชื้อรานะคะเราก็ให้การรักษาด้วยการทานยารักษาเชื้อราซึ่งเป็น gold standard ของการรักษานี้นะคะก็จะหายเร็วภายในหนึ่งเดือนค่ะรวมทั้งเราจะต้องใช้พวกยา topical ภายนอกก็คือยาพ่นยาทาร่วมกันนะคะอีกทั้งยังมีพวก แชมพูยานะคะ ที่เวลาเราจะใช้ในการอาบน้ำหมัก สิบถึงสิบห้า นาทีทุกๆ สามถึงเจ็ด วันค่ะ สิ่งเหล่านี้ สาม อย่างนี้ก็จะช่วยให้การหายของการติดเชื้อราตามผิวหนังหายขึ้นได้เร็วภายใน สี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็ลดการแพร่กระจายไปสู่แมวตัวอื่น ลดการแพร่กระจายสปอร์เชื้อราไปสู่เจ้าของ เพราะว่า โรคเชื้อราเนี้ยค่ะ เป็นเป็นโรคสัตว์สู่คนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราภูมิไม่แข็งแรง มีความอ่อนแอค่ะ ก็จะสามารถติดเชื้อเหล่านี้ได้ง่ายนะคะ ก็จะสังเกตว่าบางท่านเลี้ยงแมวเป็นเชื้อราตามผิวหนังก็จะมีวงๆคันๆขึ้นมานะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าอาจจะมีสปอร์ในสิ่งแวดล้อม หรือว่าน้องแมวเราอาจจะป่วยอยู่ บางตัวน้องแมวเราแข็งแรงค่ะ จะไม่เป็นโรคผิวหนังนะคะ แต่ว่าจะมีสปอร์ตามเส้นขน พอเจ้าของอ่อนแอเจ้าของก็จะติดได้เช่นกันนะคะ หลังจากทานยามาหนึ่งเดือน ทางคลินิกของเราก็จะทำการเพาะเชื้อราเพื่อ confirm ว่าน้องแมวได้หายจากเชื้อราอย่างสิ้นเชิงแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าผลการเพาะเชื้อราเป็น negative ภายในสองอาทิตย์ที่เก็บตัวอย่างค่ะ ก็จะบอกได้ว่าเออเราสามารถหยุดทานยาได้นะคะ น้องหายจากการเป็นโรคเชื้อราที่ผิวหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับ ยารักษาเชื้อราก็จะมี โอกาสที่จะทำให้พวก ค่าตับซึ่ง เหมือนกับแบบ ขับยาออกอาจจะมีโอกาสในบางตัวที่เซนต่อยาหรือว่ามีความเป็นพิษต่อเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
บางตัวก็จะทำให้ค่าตับสูงได้เหมือนกันนี่คือสิ่งที่หมอหมอเขาต้องทำถ้าถ้าเจ้าของแบบพอไหวในเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายก็คือ เอ่อให้ชัวร์ก่อนว่าเป็นเชื้อราเพราะว่ายาที่กินค่ารักษาเชื้อรานี่มีผลต่อตับซึ่งบางทีถ้ากินโดยที่แบบ สงสัยแค่สงสัยกินบางทีมันอาจจะเป็นแบบจากอย่างอื่นก็ได้เวลาเรากินไปอย่างต่ำๆยารักษาเชื้อราก็จะ รวบอ่าเวลาระยะเวลาประมาณเดือนหรือสองอาทิตย์ถึงเดือนแล้วแต่ตัวตรงนี้ก็คือมันทำให้แบบค่าตับอาจจะขึ้นได้
อืม
จึงจำเป็นต้องที่จะให้ชัวร์ว่า ก่อนจะกินยาคุ้มกับสุขภาพที่เขาต้องขับยาออกไหมอันนี้คือเป็นจุดจุดหนึ่งซึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวไหนที่เป็นเชื้อราก็คือ อย่างน้อยๆก็คือถ้าแบบเจ้าของแบบมีงบประมาณพอก็คือตรวจเลือดร่วมด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเวลาที่ รักษาหรือว่าก่อนกินยาค่าตับประมาณเท่านี้หรือว่าค่าเลือดประมาณเท่านี้หลังจากรักษาผิวหนังผิวหนังสวยแล้ว
ค่ะ
ก็มาดูสุขภาพเกี่ยวกับตับไตสิ่งที่แบบกำจัดของเสียจากยาออกไปอ่ะ ก็คือตรวจเลือดหลังจากนั้นอ่ะค่าเลือดปกติไหมถ้าผิวหนังก็หายค่าเลือดปกติอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับสุขภาพของเรานี่คือสาเหตุที่หมอเขาแบบจำเป็นต้องแบบ ก่อนที่จะจ่ายยาบางบางทีหมอเขาจะถามว่าต้องการตรวจเลือดไหมหรือว่าอย่างน้อยๆเพาะเชื้อราให้รู้ชัวร์ๆกันไปเลยว่าเป็นเชื้อรา เพราะว่ายาเชื้อราก็อย่างที่แจ้งแล้วกินในระยะเวลาที่เกือบร่วมเดือน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวนี้ก็มีการตรวจเชื้อราแล้วก็ฉีดวัคซีน เพราะว่าช่วงนั้นน้องก็เป็นช่วงที่แบบวัคซีนทำวัคซีนเข็มสองทำวัคซีนรวม วัคซีนพิษสุนัขบ้าอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้สภาพร่างกาย เด็กคนนี้ก็แข็งแรงแล้ว เติบโตเป็นหนุ่มเรียบร้อยแล้ว ก็ step ของเราก็คือให้ยากินตรวจว่าเป็นเชื้อราแล้วก็อาบน้ำด้วยแชมพูกับเราแชมพูรักษาเชื้อราแล้วก็พ่น ตรงบริเวณแผลที่เป็น ตัวนี้ก็จะมาหาเราทุก ทุกครั้งที่หมอนัดก็คือราวๆประมาณสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งเพื่อติดตามอาการแล้วก็ปรับยาจนน้องเป็นหนุ่มแล้วก็ มีสุขภาพขนสวยงาม ไรในหูแล้วก็เชื้อราก็หายเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ได้แมวที่สุขภาพแข็งแรงสำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวที่มีปัญหาเรื่อง เชื้อราก็มาตรวจ ทำการกินยาหรือว่ารักษาตามอาการตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะทำให้ได้น้องแมวที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ไม่ติดคนไม่ติดแมวตัวอื่นที่เลี้ยงด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ